ครับที่พังงาล้มไปอีกหนึ่งวงนะครับวงนี้มีคนร่วมวงเนี่ยประมาณสักหลายสิบคนด้วยกันแต่มูลค่าที่อยู่ในวงแชร์วงนี้หลายสิบล้านบาทเลยครับ
ครับ
ที่ศาลากลางจังหวัดพังงาครับผู้เสียหาย ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะครับนำหลักฐานเข้าไปร้องเรียนต่อนายนิรมิตธีระสัตยวงศ์ครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพังงา บอกว่าถูกนางสาวพัชราพรกดแก้ว ใน Facebook เนี่ยใช้ชื่อว่ากอไก่อินเทรนด์เป็นชาวจังหวัดพังงาครับตั้งตัวเองเป็นเท้าแชร์ แล้วก็ชวนให้เล่นแชร์ออมเงินออนไลน์ครับผ่านทางโปรแกรมสนทนาอย่าง Facebook เนี่ยแหละครับ เขาเปิดหลายวงแชร์ด้วยกันนะครับแล้วก็เปิดหลายกลุ่มออมเงินเลยมีทั้งออมเงินด้วยมีทั้งออมทองด้วยผลตอบแทนเนี่ยให้ในราคาสูงก็เลยทำให้มีผู้ที่หลงเชื่อว่าจะได้แบบนั้นจริงๆเนี่ย
ครับ
ก็หลงเข้าไปงวดแรกว่ามาได้งวดที่สองก็ได้ใส่เงินเพิ่มใส่เงินเพิ่มสุดท้ายหายครับ
ตอนแรกๆเนี่ยหมื่นหนึ่งได้อ่ะสองหมื่นได้ แต่พอหลักแสนขึ้นไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้แล้วฮะ
หลักแสนไม่ได้หลายคนบอกว่าหลักแสนช่วงต้นๆยังได้ก็เลยใส่ไปหลักล้านนั่นแหละครับจบเลยทันที
ครับ โอ้โห จบเลย
ล่าสุดครับตอนนี้วงนี้หยุดจ่ายเงินให้กับสมาชิกกลุ่มต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อช่วงก่อนเดือนสิ้นเอ่อเมื่อช่วงก่อนสิ้นเดือนที่ผ่านมานี่เองครับแล้วก็ติดต่อได้ไหม กับพัชราพรหรือว่ากอไก่อินเทรนด์ติดต่อไม่ได้ครับมาลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ ทำให้ประชาชนในพื้นที่พังงาและอีกหลายจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสูญเงินหลายสิบล้านบาทครับผู้เสียหายหลายคนก็เลยเข้าไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองพังงาเอาไว้เรียบร้อยและเมื่อวานนี้รวมตัวกันไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดพังงาเพื่อให้ช่วยเร่งรัดให้มีการออกหมายจับดำเนินคดีกับคุณพัชราพรกดแก้วนะครับหรือว่ากอไก่อินเทรนด์ใน Facebook เนี่ยนะครับ แล้วก็พร้อมให้เรียกร้องให้มีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเอาไว้ก่อน ส่วนเจ้าทุกข์บางรายเองก็ไปจ้างทนายความส่วนตัวนะครับฟ้องร้องอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ครับ
ลักษณะการให้ค่าขายนายทุนนะคะ ก็คือจะมีหนึ่งแสนต่อหนึ่งพันต่อหนึ่งวันค่ะ แล้วก็หนึ่งแสนเป็นรายอาทิตย์ อาทิตย์ละสามพันห้าร้อยบาทค่ะ ช่วงหลังๆอ่ะเท้าอ่ะเอามือของของน้องอะค่ะ ของเปิ้ลไปบิด คือเขาเรียกเปียค่ะ ก็เลยรู้สึกผิดสังเกตเหมือนกันค่ะ อ่าแต่ก็ถอยไม่ทันแล้ว
ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับที่บอกแก้ไขไม่ทันแล้วเนี่ยและไม่ทันจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมมาบอกว่าก่อนหน้านี้เอง คนนี้ก็เคยมีคดีความโกงแชร์ออมเงินแบบออนไลน์มาแล้วและทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับในปีนั้นเนี่ยโดนคดีไปแล้วมีผู้เสียหายจำนวนมากซึ่งมีการตัดสินโทษจำคุกสองผู้ต้องหา ในคดีนี้โกงแชร์ออนไลน์นะครับจำคุก ยี่สิบห้า ปีหนึ่งคน ยี่สิบ ปีอีกหนึ่งคนนี่คือสองผู้ต้องหาในตอนนั้นนะครับล่าสุดในชั้นอุทธรณ์ผู้ต้องหารายหนึ่งไม่มาฟังคำพิพากษาครับเพราะมีการประกันตัวออกไปเพื่อสู้คดีแล้วก็ไม่มาฟังคำพิพากษาศาลออกหมายจับติดตามจับกุมตัวอยู่ ขณะที่ท้าวแชร์รายนี้ครับก็เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกแชร์มาแล้วครั้งหนึ่งตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับโดนโทษมาแล้วนะครับแล้วกำลังต่อสู้อยู่ในชั้นศาลแล้วก็มีคดีความไปทำร้ายลูกแชร์อีกด้วยไม่ได้เอาเงินเขาอย่างเดียวครับ
อืม
มาทวงมาพูดจาเยอะแยะมากมายจัดการอย่างเงี้ยโอ้โห อันตรายจริงๆ
คุณผู้ชมครับมีเงินเก็บมีเงินออมเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วอยากจะไปเสี่ยงกับการลงทุนแบบนี้เนี่ยโอ้ไม่อยากให้เสี่ยงเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไปศึกษาดูข้อมูลการลงทุนอะไรที่มันถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็มันได้แน่ๆนะนะครับแบบแบบนั้นจะดีกว่านะฮะแบบนี้เกิดขึ้นรายวันเลยฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเงินที่เราเก็บออมกันมามันสูญหายไปหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาเสียเวลามาติดตามคดีมาทำคดีกันอีกนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตทำ TikTok เรื่องนี้เลยฉายให้เห็นเลยว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ยลงยังไงแล้วเขาชักชวนยังไง
อืม ครับ
แล้วเงินมันจะสูญตอนไหน
อืม
นะฮะ
อ่ะ